สวัสดีค่ะ Good afternoon คำนามชนิดที่สอง abstract noun เป็นคำนามที่เป็นนามธรรมนะคะไม่มีรูปนะคะ มีชนิดเดียวนะคะ รู้ได้ทางความรู้สึกนึกคิดนะคะ การนึกคิดหรือว่าทางใจ เช่น service การบริการ love ความรัก friendship มิตรภาพ abstract noun นะคะ สัมผัสไม่ได้ แต่ว่าบอกลักษณะบอกอาการได้นะคะเช่น เป็นนามที่บอกคุณสมบัติค่ะตัวอย่างนะคะ honesty ความซื่อสัตย์ kindness ความกรุณา cleverness ความฉลาด เป็นนามที่บอกสภาวะนะคะ state เช่น emotion มโนภาพหรือว่าอารมณ์ manhood ความเป็นชาย success ความสำเร็จ เป็นนามที่เป็นชื่อวิชา เช่น mathematics วิชาคณิตศาสตร์ physics วิชาแพทย์ geology ธรณีวิทยา commercial พาณิชยการ เป็นนามที่บอกการกระทำนะคะ action เช่น flight เที่ยวบิน choice การเลือกสรร movement การเคลื่อนไหว เป็นนามที่เป็นชื่อกีฬา เช่น แบดมินตันนะคะ แบดมินตัน บาสเกตบอล บาสเกตบอลนะคะ ปิงปอง ปิงปองเนี่ยค่ะ กีฬาตีปิงปอง เป็นนามที่เกิดจากกริยาเติม ing เช่น teaching การสอน cooking การทำอาหาร learning การเรียนค่ะ abstract noun นะคะคำนามที่เป็นนามธรรม มีชนิดเดียวนะคะ ไม่มีรูป แต่สามารถรู้ได้ทางความนึกคิด หรือว่าทางใจนะคะ ก็มั่งคั่งร่ำรวยไม่เจ็บไข้นะคะ Happiness and good health to be rich สวัสดีค่ะ Good afternoon.